สวัสดีครับมาพบกันใน episode สาม ตอนที่ แปด นะครับผมสิงสาวนักสืบของเรานะครับเราจะมาสืบคดีอะไรลัคนาราศีสิงห์ครับ สิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนนะครับผมคนลัคนาราศีสิงห์วันนี้ตัวแทนของเราคือใครครับคุณได้เจออาซามิยะองกิเรียบร้อยแล้วนะอันนั้นคือภาคสอง ภาคสองเนี่ยเขาจะมากันสามคนนะครับมากับนากามูระดวงเคียวหรือไทโกะนะครับที่เขาใช้อะไรเอ่ยลูกแก้วอ่าประมาณนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งนะครับผมอีกคนหนึ่งเขาก็จะใช้ใช้เล็บมือเฉยๆเนี่ยอ่าประมาณนี้ทีนี้มันมีภาคสามภาคสามของสิงสาวนักสืบนะครับเขาจะมาห้าคนเลยนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยเออเขาจะมีพี่น้องอยู่สามคนนี่ก็ไป ก็ไม่เคยดูหรอกเนาะเพราะว่าเกิดไม่ทันนะครับสมัยนั้นเกิดไม่ทันเขาจะมีภาคสามเขาก็จะมีอาซามิยะเนาะ คนกลางที่แบบว่าเป็นตัวนำแล้วเขาจะมาภาคสามเนี่ยเขาก็จะหาใหม่หาใหม่มามันมีสามคนเป็นสามคนพี่น้องเลยนามสกุลเอ่อนามสกุลอะไรนะ ยูกะนะครับยูกะยูมะแล้วก็ยูอิอะไรประมาณนี้นะครับผมคนที่สองเขาจะเป็นคนที่ใช้นกกระเรียนอ่าเนาะตุ้ยกะ คาซามะนะครับตุ้ยกะคาซามะนะรู้จักตุ้ยกะไหม เนาะอันนี้คือตุ้ยกะคาซามะนะเดี๋ยวจดไว้ก่อนนะเดี๋ยวก็ลืมชื่อ <laughs> ตุ้ยกะคาซามะนะครับนี่นางจะใช้นกกระเรียนนะครับผมเพราะนั้นเรามาดูกันครับว่าลัคนาราศีสิงห์ในวันนี้เนี่ยจะ present คุณด้วยอะไรดีนะครับไปดูกันครับลัคนาราศีสิงห์นะครับเมื่อระวังลัคนาไว้แบบนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับสีแดงอย่างที่บอกครับว่าสีแดงนั้นคืออะไรสีแดงนั้นก็คือสิ่งที่เป็นเรือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันจะมีทั้งอริมรณะแล้วก็วินาศะด้วยอริก็คืออุปสรรคศัตรูนะครับดาวสำคัญดวงใหญ่เลยของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวเสาร์มีศัตรูเป็นแม่มีศัตรูเป็นผู้หญิงเป็นป้าเป็นผู้หญิงมีมีวัยวุฒิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเสาร์คือความอดทนความหวาดระแวงความอดทนอดกลั้นความหนักเหนื่อยทุกโทษนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยพอเสาไปตกอยู่ในเรือนอริเนี่ยแล้วตกมาตั้งแต่ประมาณหกสามธันวาหกสามยาวๆไปจนถึงประมาณหนึ่งมีนาปีหกหกเลยเนาะก็ทำให้คนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยนะมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะกับผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ตลอดเวลาบางทีเราก็ขาดความอดทน บางทีเราก็รู้สึกแบบว่าหวาดระแวงจนทำให้เกิดอุปสรรคศัตรูเกิดขึ้นได้เพราะนั้นบางทีเนี่ย มัชฌิมาปฏิปทาเนาะทางสายกลางเราก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ในช่วงนี้เองเราก็จะเห็นว่ามีทั้งดาวอังคารคือความกล้าความขยันกล้าขยันมากจนเกินไปก็ไม่ดีเนาะก็คอมเมนต์เอาดาวศุกร์เองก็คือเรื่องของการเงินและความรักก็ไม่ดีใช่ไหมครับมีดาวอาทิตย์อีกนะครับในช่วงนี้เองอย่างที่บอกครับว่ามีดาวอาทิตย์ย้ายสิบห้ามีนาจนถึงประมาณสิบสี่เมษาดาวอาทิตย์ย้ายเป็นอุจจาวิราชแต่ดันย้ายเข้าอยู่ในเรือนของ มรณะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้ายเข้าอยู่ในเรือนของมรณะก็คงจะต้องระวังในเรื่องของการตกงานนั่นเองเพราะว่าดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบตกอยู่ในเรือนมรณะเนาะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชด้วยอาทิตย์ที่เป็นอุจจาวิราชนั้นเขาบอกว่ามันคือการมีเสน่ห์ใจอาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเรื่องของการมีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ของคุณตกมรณะเมื่อคุณไม่มีเสน่ห์เขาก็ไม่ดูแลคุณถูกไหมคุณก็กลายเป็นศัตรูกับเขาอีกกลายเป็นหนึ่งเจ็ดสามเนาะคู่ศัตรูทั้งนั้นเลยเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการที่แบบใจร้อนเพราะไฟก็คือเสาร์กับอาทิตย์อังคารก็คือลมนะครับเพราะฉะนั้นใจร้อนเกินไปก็ทำให้ตกงานได้เช่นเดียวกันหุนหันพลันแล่นต้องระวังคนลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะตกงานได้ในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ลองไปดูครับว่าในช่วงเดือนนี้เองเนี่ยถ้าเรากระจายรูปของดวงดาวออกไปเราจะเห็นเลยครับว่า ในช่วงของ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสี่ เมษายนระวังในเรื่องของการงานระวังในเรื่องของโรคอะไรอีก โควิดนะครับเพราะว่าโควิดมันก็คือเรื่องของ ความ ไข้สูงอ่ามีไข้สูงได้ไหมมีไข้สูงอาทิตย์ก็เรื่องของการงานคุณก็ต้องหยุดกักตัวไม่ได้ไปทำงานประมาณนี้อาทิตย์คือเรื่องของเลือดสายตาความดันอ่าเนาะเพราะนั้นมันก็เกี่ยวกับโควิดได้ไหมได้ดาวศุกร์ดาวอังคารก็อยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเสียทั้งหมดเลยนะครับการเสียแบบนี้ทำยังไงครับอาทิตย์ก็คือไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของหลอดไฟเทียนไขไป ถวายเกี่ยวกับเรื่องของเติมน้ำมันตะเกียงจุดไฟนะครับดาวอังคารก็คือรถเข็นไม้เท้าคนพิการดาวศุกร์ก็คือเรื่องของผ้าไตรจีวรในเรื่องของการทำความสะอาดลานวัดห้องน้ำวัดนะบ้านตัวเองก็ได้นะเสาเสาล่ะคืออะไรเสาก็คือเรื่องของการออกแรงเพื่อสังคมเพราะนั้นก็ไปออกแรงเพื่อสังคมเพราะมีดาวที่เสียอยู่ทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับพอมาช่วงที่สองนั้นก็คือดาวพุธดาวพุธก็ย้ายไปรวมกันอีกอ่ะน้ำดื่มน้ำปานะเอาไปถวายเพราะว่าดาวพุธเองคือการเจรจาการค้าขายมาตกอะไรครับมาตกมรณะอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นการเจรจาการค้าขายเรื่องของการงานการทำสัญญาต่างๆนานาที่เคยคิดว่าจะได้ทำตอนที่มันอยู่ในเรือนของปัตตานีมันก็ย้ายมาอยู่ในเรือนของมรณะนะครับเพราะฉะนั้นจะจะมีการ ยกเลิกการทำสัญญายกเลิกแหละการทำสัญญาอะไรก็การทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานน่ะได้ไหมได้ตกงานนั่นแหละนะครับง่ายๆเลยเพราะนั้นคงต้องระวังแล้วดาวพุธเองแบบว่านะมันคือดาวพุธที่เสิร์ชใช่ไหมครับแล้วก็เป็นปะเป็นนิดก็คือต้องพึ่งพาตัวเองพึ่งพาใครไม่ได้แล้วก็กลับมาเป็นศัตรูกับเราด้วยนะไปต่อในช่วงที่สามคือสามสิบมีนาครับสามสิบมีนาเป็นดาวราหูครับดาวราหูจะย้ายจากที่อยู่ในเรือนของกัมมะเนาะเป็นราหูนิดนะคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อง่ายและหูเบาย้ายมาอยู่ในเรือนของสุภะก็ถือว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับก็คือมีการคิดอ่านที่แปลกแหวกแหกไม่เหมือนใครใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหานะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติการงานของเราการเจรจาการค้าขายตกอยู่เสียหมดเลยเราก็ต้องใช้ไหวพริบแล้วล่ะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเป็นแฮงแมนอะ ใช้มองโลกในอีกมิติหนึ่งมองอีกแง่หนึ่งเนาะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองนะครับเพราะว่าราหูนั้นคือแปลกแหวกแหกเราเคยทำงานแบบอาทิตย์ที่เป็นงานกลางวันถูกไหมดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายใช่ไหมครับทีนี้พอราหูย้ายเข้ามาปุ๊บอ่ะมันเป็นดาวกลางคืนอ่าจากที่แบบว่า เนาะเป็นข้าราชการอยู่ดีๆเราก็ต้องไปเต้นโคโยตี้อ่าที่แบบเป็นอาทิตย์นะเคยทำงานออฟฟิศเราก็ต้องไป วิ่งทำเป็นสื่อสารมวลชนหรือว่าเป็นพวกแบบว่าเอ่อเรื่องของการโลจิสติกอะไรประมาณนี้เพราะราหูเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับเพราะนั้นถือว่างานประจำอาจจะแบบดูแย่เราก็ต้องทำงานเป็น job job เงี้ยได้ไหมอังคารเป็นงาน job ได้ไหมดาวศุกร์เป็นเรื่องของเออโอ้แต่ตอนช่วงนี้มันเสียอยู่ใช่ไหมมันก็ยังไม่ทำแต่ราหูเนี่ยมันคือเรื่องของงานกลางคืนอ่าประมาณนี้เนาะงานตามฤดูกาลหรือความเห่อเนาะตามแฟชั่นประมาณนี้นะเปลี่ยนแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นราหูอยู่ยาวนานไปเลยนะครับปีครึ่งเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรามีอะไรที่แปลกๆในชีวิตเข้ามามีความคิดที่แปลกๆอยากจะทำก็ทำเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมันจะอยู่คือกว้างขวางกว้างไกลเนาะคิดมากคิดเยอะก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับเกตเองอยู่ตรงนี้ก็เป็นสุภะใช่ไหมเขาเรียกว่าพินทุบาทเหมือนกันคิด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 แล้วไม่ทำเราก็ต้องใช้ราหูนี่แหละลงมือทำนะครับประมาณนี้ไปต่อที่ในช่วงที่สี่นะครับดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายเข้าอะไรอ่ะดาวศุกร์จากที่อยู่ในเรือนอริอ่ะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีละคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าอ่าช่วงนี้ถือว่าดีครับหนึ่งเมษายนถึงประมาณสามสิบเมษายนถือว่าผู้ใหญ่ก็ดีเด็กก็ดีได้เข้ามาให้กินแน่นอนนะห้า หกก็คือเรื่องของการที่แบบคอยตามกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หกคือเรื่องของการเงินและความรักย้ายจากอริเข้าสู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนมีเรื่องของการทำมาหากินมีเรื่องของหุ้นส่วนในชีวิตมีเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของการงานมากขึ้นทำมาหากินได้เงินมากขึ้นนะครับจากที่ศุกร์เคยตกอริถือว่าช่วงนี้ดีครับสำหรับดาวศุกร์นะดาวราหูก็ถือว่าดีนะประมาณนี้แต่ดาวพุธนี้ไม่ดีนะครับประมาณนี้ดาวอาทิตย์ก็ไม่ดีนะครับทีนี้ไปต่อในช่วงที่ห้ากันในช่วงที่ห้าเองนั้นมีดาวพุธอ่าอยากไปกี้ดาวพุธเนาะดาวพุธย้ายจากที่อยู่ในเรือนอริแล้วใช่ไหมจากอริก็ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญละอ่าถือว่าต้องดีแน่ๆนะครับแต่ทีนี้ดาวพุธเองที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งของพินทุบาทนะครับเรียกว่าพินทุบาทนั่นก็คือคิดมากคิดเยอะไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นอยากจะคิดจะขายอะไรเราก็ต้องรีบลงมือทำนะครับประมาณนี้นะเราก็จะได้แก้ความเป็นพินทุบาทคิดมากคิดเยอะไปนะครับถือว่าดาวพุธย้ายเข้ามายาวนานทำให้คุณแบบว่าคิดที่จะขายของคิดที่จะนู่นนี่นั่นอ้าวก็เพราะอะไรก็เพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์มันคืองานประจำงานที่ติดต่อราชการมันไม่โอเคเพราะนั้นเราก็ต้องไปติดต่อกับพวกผีสางนางไม้ใช่ไหมเออสี่สิบก็คือติดต่อกับคนที่แบบว่าต่างประเทศสี่สิบแปดติดต่อกับคนแปลกๆสี่สิบเก้าไปติดต่อพระนะอืมวัดอะไรนะ อืมวัดอะไรที่เขาแกะสติกเกอร์ ไปติดต่อตรงนั้นแหละอืมเพราะตอนนี้คนไม่ค่อยศรัทธาละคนก็แกะสติกเกอร์กันละเพราะนั้นเป็นโอกาสของคุณละที่คุณจะได้ไปเป็นสาราสาสารานุศิษย์ใช่ปะเออเนาะเพราะว่าคนเสื่อมศรัทธาไงพอคนเสื่อมศรัทธาวัดนั้น ที่มันว่างไงพอที่มันว่างคุณก็ไปเสียบสิง่ายจะตายเออต้องให้บอกด้วยเนาะอ่ะต่อไปก็คือเรื่องของดาวอังคารดาวอังคารย้ายนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนของปัตตานีเห็นไหมครับจากที่อยู่ในเรือนอริเนาะย้ายไปอยู่ในเรือนของปัตตานีละคู่ของและหุ้นส่วนก็ถือว่าดีคุณจะมีความกล้าความขยันมีอังคารและดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาศุกร์เนาะถือว่าศุกร์คือการวางแผนอังคารคือการลงมือศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาใช้ศุกร์ให้อังคารทำงานถูกไหมครับหรือใช้อังคารให้พฤหัสทำงานก็คือการให้ผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณนะครับแม้ว่าตอนนี้ดาวอาทิตย์จะตกอยู่ในเรือนของมรณะก็ตามแต่คุณยังมีตัวช่วยอยู่ก็คือผู้ใหญ่เด็กแล้วก็ความกล้าความขยันของคุณนั่นเองแล้วก็ความคิดต่างๆนานาเพราะฉะนั้นอาทิตย์แม้มันจะเสียแต่คุณยังมีดาวอื่นที่คอยช่วยเหลือเขาเรียกว่าดาวทดแทนนะครับใช้ดาวอื่นในการทดแทนได้เนาะอาทิตย์เสียนั่นคืองานประจำงานติดต่อราชการเสียแต่คุณต้องทำงานแบบเป็นจ็อบละเพราะอังคารมันเป็นจ็อบพฤหัสคืองานใช้ความรู้ศุกร์คืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามการปรับปรับตกแต่งประมาณนี้มนุษย์ยูเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศราหูคือเรื่องของงานกลางคืนเกตคือเรื่องของงานบุญพุธคือเรื่องของการเจรจาค้าขายนะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาว อะไรย้ายดาวอังคารย้ายย้ายเข้าสู่ปัตตานีถือว่าดีนะแล้วไปต่อในช่วงสุดท้ายเห็นไหมจริงๆแล้วเราทำนายว่าโอ้โหมันไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วบางทีเนี่ยบางเรื่องมันก็ยังมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมครับแปดเมษายนครับจนถึงประมาณสิบสี่เมษายนอันนี้แหละที่เราบอกว่าไม่ดีนะเพราะว่าดาวพฤหัสของคุณย้ายมาเป็นเกษตรบดีแต่อยู่ในเรือนของมรณะนะครับเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเลยเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนาะเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อนเรื่องเกี่ยวกับสมองแล้วก็หัวใจนะครับตรงนี้ต้องระวังเลยเพราะดาวพฤหัสมีตำแหน่งเป็นถึงเกษตรบดีแต่เกษตรบดีไปตกอยู่ในเรือนของมรณะโรคภัยไข้เจ็บเสื่อมสลายหายไปผู้ใหญ่อาจจะเดินหนีไปหรือว่าตายนั่นแหละนะครับหรือไม่ก็คือไม่มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเหมือนที่ผ่านมานะเพราะนั้นคุณเองก็ต้อง ดูแลสิ่งต่างๆด้วยเองเพราะนั้นดาวพฤหัสอยู่ยาวนานมากคนลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษลัคนาราศีตุลสามลัคนานี้ดาวพฤหัสเสียเราต้องส่งคันออกไปในวันที่แปดเมษายนนะครับดาวพฤหัสเสียทำไงครับก็ไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของค่าเล่าเรียนการศึกษาทำหนังสือสวดมนต์ประมาณนี้นะครับดาวพฤหัสเองเริ่มย้ายเป็นนวังที่หนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลนะครับจะเห็นว่าเพราะนั้นพอมันเริ่มย้ายปุ๊บอ่ะไปโดนลาภก่อนเลยนะส้มตำน้ำตกไม่ต้องกินแล้วล่ะประมาณนั้นสวัสดีครับ